สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราวง Power Pat นะครับ ผมแพทกีตาร์ร้องนำครับ
ครับผมเปรมเบสครับ
ผมฟ้ากีตาร์ครับ ผมเจี๊ยบกลองครับ
ครับผมวันนี้ก็พวกเราก็มาที่อีจันนะครับผมก็เป็นสำนักข่าวที่มีคุณภาพ นะออฟฟิศก็มีแต่คนรุ่นใหม่นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ Power Pat มา วันนี้พวกเราก็จะมาฝากผลงานด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะพวกเราก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่า 02.22 นาฬิกานี่
มันหมายความว่ายังไงคะ
ที่มาที่ไปอะครับต้องเล่าย้อนไปตอนที่ผมใช้ชีวิต อยู่ในเรือนจำนะครับตอนนั้นอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวาง มีค่ำคืนหนึ่งที่เรานอนอยู่ในเรือนจำแล้วก็ฝันถึงคนคนหนึ่งนะครับที่เราเคยมีความรู้สึกดีด้วยนะครับซึ่ง ในชีวิตปกติที่ผ่านมาเป็น10 ปีเราก็เหมือนกับจะลืมเลือนคนคนนี้ไปแล้วนะฮะแต่ก็มีค่ำคืนหนึ่งที่เขาผุดเข้ามาในฝันแล้วก็เรื่องราวที่ฝันก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆทำให้เรารู้สึกมีความสุขสุดๆเลย จนมีความสุขจนเราตกใจตื่นขึ้นมาว่านี่ความจริงหรือความฝันกันแน่นะครับก็เป็นช่วงเวลานั้นพอดีนะประมาณตี 2 กว่าๆค่ำคืนนั้นเราก็รู้สึกแบบ ใจยังเต้นอยู่เลยอะกับความสุขครั้งนี้ แล้วเราก็ ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเรายังไม่สามารถที่จะลืมคนคนนี้ได้จริงๆหรอทำไมจิตใต้สำนึกมันถึงเก็บมาฝันอีกแบบนี้ก็เลย เริ่มมีเหตุการณ์ต่างๆผุดเข้ามาในหัวในอดีตที่ผ่านมานะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะนอนหลับได้ต่อนะครับแล้วผมก็คิดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะ นำมาเขียนเพลงได้ดีเพราะว่ามันกระทบกับเราโดยตรงแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้คือ มีเรื่องราวความหลังที่ดีๆและยังติดอยู่ข้างในความทรงจำของตัวเองก็เลยนำเรื่องราวนี้มาเขียนเป็นเพลงโดยยึดเอาชื่อเวลานะครับณขณะนั้นที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยมาเป็นชื่อเพลง ก็เช้าขึ้นมาวันนั้นก็เริ่มเขียนเลยเพลงนี้นะครับก็ใช้เวลาเขียนอยู่ประมาณ 3-4 วัน แล้วพอออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้มาทำเพลงกับเพื่อน ทำวง Power Pat อีกครั้งหนึ่งก็เลยนำเพลงนี้ กลับมาทำ ในรูปแบบที่เป็น full band คือดนตรีครบชิ้นโดยได้สมาชิกในวงเพื่อนๆช่วยกันดีไซน์ ตอนแรกผมก็นำคอนเซปต์นี้มาเสนอเพื่อนแล้วเพื่อนก็ชอบ นะครับผมแล้วก็เริ่มทำดนตรีกันเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแล้ว จริงๆแล้วเพลงนี้ถูกนำมาเล่นระหว่างที่ผมออกมาใหม่ๆแล้วช่วงเดินสายสื่อตอนนั้นก็ ไปกับกีตาร์โปร่งนะแล้วก็ไปเล่นแบบดิบๆเลยนะครับแล้วก็แฟนๆของผมแล้วก็ Power Pat เนี่ยก็จะได้ยินเพลงนี้ 02.22 นาฬิกาเนี่ยตั้งแต่ แรกเริ่มแล้วแต่เป็นในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบอะคูสติกที่ร้องตามผ่านรายการต่างๆแต่ว่าตอนนี้มีเวอร์ชั่นที่เป็นแบบ full band เป็นเต็มวงแล้วซึ่งดนตรีออกมาหนักแน่นแล้วก็เต็มอารมณ์มากส่งให้อารมณ์แล้วก็ความหมายของเพลงนี้เนี่ย ถึงขั้นสุดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องของมิวสิกวิดีโอที่ จะมี2เวอร์ชั่นด้วยเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนเพลง ตอนนั้นเนี่ยทางวงเองก็มีโอกาสได้ทำมิวสิกวิดีโอเองด้วยนะครับผมก็เป็นการเติบโตอีกก้าวหนึ่งของวง Power Pat ด้วยนะครับซึ่งทำเองทุกขั้นตอนนะลงทุนเองด้วยนะครับกำกับโดยมือกีตาร์ของผมถ่ายภาพโดยมือกีตาร์นะครับคิดพล็อตเรื่องต่างๆโดยมือกีตาร์ของผม นะครับแล้วก็ มือกีตาร์ผมก็ยังเป็นคนที่ตัดต่อเองด้วยนะครับผมเรียกว่าเป็นกองเล็กๆมากเงินทุนไม่สูงนะฮะแต่ผลงานออกมาได้ คุณภาพในระดับที่เกินราคาเอางี้ดีกว่าแล้วเราก็พอใจกันอย่างมาก จากงานชิ้นแรกเขาเทียบแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับก็ หลายท่านคงจะได้ชมกันไปแล้วนะครับกับ เพลงสำออยในมิวสิกวิดีโอในเวอร์ชั่นที่วงทำเองทางช่อง YouTube Power Pat Official Channel ตอนนั้นตอนทำเพลงสำออยตอนนั้นเนี่ยเราก็ตั้งใจไว้ว่าเราจะทำเป็นซีรีส์ภาคต่อต่อเนื่องนะครับมาถึงเพลง 02.22 นาฬิกาเพราะว่าเรามีแผนที่จะปล่อย2เพลงนี้ติดติดใกล้ๆกันอยู่แล้วก็เลยคิดว่า ในฐานที่เราอาจจะแบบมีเงินทุนไม่ค่อยสูงนักในการที่จะถ่ายทำอะไรต่างๆก็มีความจำเป็นที่อาจจะต้อง save งบนะครับเราจะทำยังไงให้งบประมาณที่เรามีจำกัดเนี่ยออกมาดูดีที่สุดแล้วก็ครอบคลุมเป็นซีรีส์ภาคต่อได้นะครับก็เลยมันน่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน location เดียวกันแล้วก็พระเอกนางเอกคนเดียวกัน นะครับแล้วก็ผู้กำกับคนเดียวกัน
อืม
นะฮะ ก็ ทำในระยะเวลา2วัน2เพลงนะครับต่อเนื่องเลย2เพลงนี้ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่4 มกราคมปี65ที่ผ่านมานี่เองซึ่งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งด้วยนะครับก็เป็นวันครบรอบ1ขวบปีที่ผมออกมาใช้ชีวิตอยู่ภายนอกนะครับผมได้กลับออกมาเจอแฟนๆได้กลับออกมาทำงานเพลงที่เรารัก นะครับได้กลับออกมาเล่นดนตรีกับเพื่อนซึ่งมีความสุขมากแล้วก็เราก็เลยใช้วันนี้เป็นวันดีเดย์ในการปล่อยเพลง 02.22 นาฬิกาในเวอร์ชันที่วงทำเองครับกับ ภาคสรุปของซีรีส์เรื่องนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปชมนะฮะก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับผมทางช่อง YouTube ของเราเลยก็คือช่อง YouTube Power Pat Official Channel เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับในนั้นก็ยังมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายมีรายการมีอะไรสนุกๆที่ให้ดูเป็นสาระความรู้ก็มีนะครับ
ก็คือตอนที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยมัน ถามว่าตื่นเต้นไหมมันไม่ได้ตื่นเต้นครับแต่มันออกแนวกดดันมากกว่าเพราะว่าตอนแรกผมนึกว่าเขาพูดเล่น เพราะว่าผมไม่ได้เริ่มจากการทำ วิดีโอเป็นหลักเนี่ยเริ่มถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็ ช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงเดียวที่เราเริ่มฝึกถ่ายวิดีโอแล้วทีนี้มันก็มีผลงานที่เราไปถ่ายให้เพื่อน ยูทูบเบอร์มั่งอะไรบ้างเงี้ย แล้วคุณวรยศเขาไปเห็นผลงานของเรา
เขาคือใครคุณวรยศ
คือคุณไงครับผม ผมต้องให้เกียรติชื่อเต็มคุณนิดนึงแล้วก็ไปเห็นผลงานเรานิดนึงเขาบอกเฮ้ย ถ้ามันทำอย่างนี้ได้มันน่าจะถ่าย MV ได้ซึ่งเขาก็ไม่ถามเราเลยว่าเราทำได้ไหมอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไป บิวไปเรื่อยๆไปรายการไหนเขาไปสัมภาษณ์ว่าเดี๋ยวจะมี MV ของวงนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าคงต้องทำแล้วล่ะ เราก็เลยต้องวางแผนเยอะเพราะเราไม่เคยทำช่วงแรกก็วางแผนแบบเขียนนู่นเขียนนี่ทุกอย่างจนมัน สมบูรณ์ในระดับที่เราคิดว่างานมันไม่น่าจะล่มแต่เราก็ไม่นึกว่ามันจะออกมา เป็นแบบไหนเหมือนกันครับแต่มันจะ เริ่มโอเคตอนที่มันเริ่มถ่ายเริ่มเอามา edit แล้วรู้สึกว่าเริ่มไปได้แล้วก็รู้สึกว่ามันโล่งใจที่เราทำให้มันเสร็จออกมาได้ครับ
ครับ
หลังจากนี้เพลงอื่นๆก็จะทำกันเอง
ใจเย็นๆครับ
ก็ <laughs> เอาเดี๋ยวดูเป็นกรณีไป
อืม
ถามว่าอยากทำไหมก็อยากทำนะแต่ว่าถ้าทำในลักษณะที่แบบเดิมคงไม่ละ
อืม
น่าจะแบบมีทีมงานมาช่วยบ้างแล้วก็
อืม
น่าจะใช้เวลาแล้วก็มี การเตรียมงานที่มัน เขาเรียกว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็รอบคอบขึ้นกว่านี้
อันที่แล้วมันถ่ายเองด้วยไงมันเลยแบบ
ที่แล้วมันใช่มันถ่ายเองแล้ว
ปวดหลังไงหมดค่ากายภาพไปเยอะ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะตอนปล่อยไป
โหดี เราพอใจมากนะสำหรับงานชิ้นแรกของเรา ซึ่งแฟนๆหลายคนที่เข้ามาชมก็แบบ มีคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเยอะมาก
ไหนๆก็อยู่รวมวงกันแล้วมีแบบว่าทำเป็นยูทูบเบอร์กันไหมคะพาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่น
มีก็นี่เลยทางช่อง YouTube Power Pat Official Channel เลย พาไปหลายที่เลยพาไปทำบุญเนาะ ไปต่างจังหวัดไปมีทริปทำบุญนี่เดี๋ยวจะมีไปอะไรนะไปเที่ยวน้ำตกด้วย แล้วก็รายการส่วนตัวของผมเลยก็ Daddy D-Day พุ่มกับฟ้าเขาปั้นให้รายการนี้
แสดงตัวแล้วเนาะเป็นผู้กำกับแล้วเนาะ
คือ ใช่
<laughs>
เป็นรายการพากินพาเที่ยวนะครับผมพาไปเดินช้อปปิ้งที่นู่นที่นี่แล้วก็พาไปกินของอร่อยอย่างเงี้ย
อ่า
สนุกสนานก็กระแสก็ดีครับผม
โอเคอ่ะให้ฝากทุกอย่างเลยค่ะที่ติดตามพอแพทได้ยังไงช่องทางไหนบ้าง
ก็ถ้าแบบเต็มๆเลยนะ YouTube เลย Power Pat Official Channel นะครับแล้วก็ทางของค่ายข้าวสาร Entertainment นะทั้งเพจข้าวสาร Entertainment ช่อง YouTube ข้าวสาร Entertainment ก็เข้าไปชมมิวสิกวิดีโอสวยๆกันได้ นะครับผมหรือแม้กระทั่งทาง เพจ Facebook ของวงนะให้เจี๊ยบฝากมีอะไรบ้าง Facebook IG อะไรเนี่ย
ก็เป็นเพจของ Power Pat ครับ แล้วก็มี IG ก็คือ powerpat.official ครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นพูดคุยก็คือ Open Chat ใน LINE อะครับ ครับ
ก็ ถ้าใครจะเข้าไป Open Chat โทรศัพท์จะต้องมีคุณภาพนิดหนึ่ง
เพราะ
ทำไมครับผม
เพราะมันเด้งตลอดเลยนะฮะ
อืม
เด้งเด้งเด้งเป็นพันข้อความปึ้งปึ้งปึ้งคือเขาคุยกันทั้งคืน
อืม
แฟนๆแล้วก็มีสมาชิกอยู่หลายพัน ในนั้น แต่ก็มีข้อมูลข่าวสารแล้วก็ รูป แบบหายากจากแอดมินที่เขาคอยเสิร์ฟให้แฟนๆนะก็เชิญชวนเข้ามาพูดคุยใน Open Chat Line Open Chat นะเป็น Line ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นไลน์กลุ่ม
ครับผม